Hunter killer drone inbound.
Contact with enemy.
It's ours. Enemy UAV spotted.
Targets in sight.
Sentry gun destroyed.
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันในช่องโชคดีอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมี อยู่กับปืน Chopper นะครับผม น่าจะอ่านว่า Chopper นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไร ก็ประมาณนี้แหละครับก็เข้าใจความหมายเดียวกันนะครับ นี่เลย LMG ที่ แม่นมากๆกระบอกหนึ่งเลยนะครับที่จะมาแนะนำสำหรับสายฟรีอีกแล้วนะครับ นี่ตัวที่สำคัญนะครับในการยิงแบบไม่ขึ้น scope ถือแบบเครื่องเลื่อยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ลองได้มา ปืนเราต้องอัพเลเวล50ก่อนนะครับ ใช้บัตร EXP อัพไปเลยครับเลเวล50เราก็จะได้ตัวนี้มา นี่แล้วก็ การแต่งก็ปากกระบอกก็จะใส่เป็นแรงดีดแนวตั้งแล้วก็แรงดีดแนวนอนนะครับลบลงไป ลำกล้องก็เป็น-7เวลาเล็งยิงแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ นี่แล้วก็ perk ก็เป็น-15เวลา reload นะครับเพราะว่าเปลี่ยนกระสุนค่อนข้างช้าครับเลยต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับแล้วก็-8เวลาเล็งยิงนะครับเลเซอร์แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ สำหรับเลเซอร์นะครับแล้วก็ใต้ลำกล้องก็ตัวนี้เลยครับขาดไปไม่ได้นะครับ สำหรับใต้ลำกล้องเลเวล50นะครับ เดี๋ยวไปดู damage กันนะครับว่าประมาณไหน ระยะ นี้นะครับระยะใกล้ๆนะครับนี่การขึ้น scope ก็แบบนี้เลยนะครับถือแบบเครื่องเลื่อยนะครับ นี่ เท่มากนะครับปืนนี้ สำหรับสายซุ่มสายลุยได้หมดนะครับปืนนี้ ยิงเป็นปืนที่ยิงทะลุได้ด้วยนะครับสองคนวิ่งมาทะลุตายคู่เลยครับ ยิงตัวก็ damage อยู่ที่24นะครับระยะนี้ ถ้ายิงหัวนะครับ28นะครับระยะนี้ ยิงหัวค่อนข้างใช้ได้นะครับสำหรับนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกเซตหนึ่งให้นะครับตอนหลัง เซตที่แต่งแบบปกตินะครับไม่เล็งผ่านไม่ใส่ตัวพันท้ายตัวนี้นะครับ ใต้ลำกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นแบบเล็งผ่านกล้องปกตินะครับ เซตนู้จะมี damage ที่แรงกว่านะครับสำหรับในระยะใกล้นะครับ ระยะนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับที่ผมทดสอบมา ยิงหัวระยะนี้28นะครับ ตรงนี้ยังอยู่28นะครับถ้าถัดไปแถวหลังสุดนะครับ damage ก็จะตกไป2นะครับเหลือ26ประมาณนี้นะสำหรับเซตนี้ การยิงรัวก็นี่เลยครับขึ้นสวรรค์เลยครับ แต่ควบคุมไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแค่กดลงล่างนะครับนี่ กดลงล่างกดลงให้มันลงอย่างเดียวนะครับ จะเป็นปืนที่ยิงง่ายเลยนะครับ นี่เทคนิคการยิงก็กดลงล่างอย่างเดียวเลยครับคุมให้มันอยู่ล่างๆนะครับ นี่เสร็จเวลาเราเดินยิงนะครับมันจะไม่ดีดเท่าไหร่นะครับเวลาเราเดินยิง ประมาณนี้นะครับนี่ กดลงล่างอย่างเดียวเลย ควบคุมให้กดลงล่างเลยเล็งต่ำๆเลยนะครับเล็งขาก็ได้ครับ เล็งเท้าอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวไปดูในการเล่นจริงนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะระยะเวลาเราเดินยิง
Killer drone
นี่อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงครับ ปืนนี้ถ้าแต่งแบบนี้นะครับ การยิงแบบไม่เล็ง แม่นจัดๆนะครับผมบอกเลย จะไม่บานมากนะครับนี่ ระยะไกลระยะกลางโหตายซะก่อน นี่ระยะนี้นะครับว่าแม่นมากๆนะครับลูกกระสุนนี่ไป แบบตรงๆเลยนะครับ ความแม่นยำสูงมากนะครับปืนนี้
Sentry gun ready for deployment.
นี่ตั้งป้อมก่อน คือ ยิงแบบนี้เลยครับคือ ถ้าเราเล็งตรงนะครับพรวดเดียวตายเลยครับพรวดเดียวตายเลยเห็นไหมครับ จะวิ่งยิงเขาตายไวมากนะครับ พรวดเดียวตายเลยครับ ปืนที่ damage ตกน้อยมากๆนะครับระยะ ถึงระยะไกลก็เหลือ22อยู่นะครับ โอ้โหโดนยิงหลัง ครับเล็งลูกกระสุนนี่ไปตรงดิ่งๆเลยครับ มาหลายคนก็เราก็เก็บให้หมดครับลูกกระสุน100 นัดด้วยนะครับ ปืนที่โอ้ ไม่รู้จะบอกว่าเวอร์ได้ขนาดไหน เอาตายแต่ว่าพยายามขึ้น scope ไว้ก่อนนะครับก่อนจะยิง ว่าจะขึ้น scope ช้ากว่าปืนปกตินะครับ ส่วนในระยะเดี๋ยวจะมายิงให้ดูนะครับระยะใกล้นะครับ ในการยิงแบบไม่เล็งนะครับว่าความแม่นยำมันสูงมากนะครับ ดูครับ ลูกกระสุนจะบานในระยะที่ไกลกว่านี้หน่อยนะครับ ถ้าระยะนี้เข้าทุกเม็ดครับบอกเลย ดูครับระยะนี้ยังแม่นอยู่นะครับ ไม่ต้องขึ้น scope เลยครับแบบนี้ กดยิงไม่ต้องเล็งเลยครับใส่ลากถ้าจะยิงแบบเป็นสายบุกนะครับ ก็บุกไปลุยแบบนี้เลยครับ วิ่งตรงดิ่งเข้าไปเลยแล้วสาดยาวเลยครับ ประมาณนี้เลย มันแม่นมากนะครับ ที่ผมไปทดสอบมา ยิงหลายครั้งแล้ว แบบไม่เล็งครับจะแม่นมาก บางทีลูกกระสุนดีดขึ้นหัวไปเฉยๆเลยครับ อยู่ๆก็เข้าหัวนะครับ สองคน ดูครับระยะนี้ยังแม่นยังโดนเกือบทุกเม็ดนะครับ ระยะนี้นะครับเห็นไหมครับยังโดนทุกเม็ดนะ แม่นมากๆนะครับ ปึ๊บนี่ไม่ต้องเล็งของเขาต้องเล็งของเราไม่ต้องเล็งก็ได้ครับ บืดสาดยาวเลย ระยะนี้ยังโดนอ่ะคิดดู สุดยอดปืนอีกกระบอกหนึ่งเลยครับ ฮิตมีเขาฮิตเล่นกันอยู่พักหนึ่งแล้วเฮ้ยทะลุไปเฉยโอ้ไปโดนยิงหลัง ไหน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตนี้เดี๋ยวมาดูเซตแบบปกตินะครับการแต่งยิงแบบสมมุติเขาไม่ชอบเล่นในเซตนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูอีกเซตหนึ่งนะครับ เซตปกติอีกเซตหนึ่งนะครับที่แนะนำการแต่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับใส่เพิ่มระยะ damage ไปนะครับ20แล้วก็ลบ8เวลาเล็งยิงนะครับ perk ก็อันเดิมนะครับ เลเซอร์ก็อันเดิมนะครับแต่ว่าทิปหลังเปลี่ยนเป็นแรงดีดแนวตั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลองให้ดูนะครับ damage ประมาณนี้ damage จะแรงมากครับระยะใกล้ดู30เลยนะครับ แต่ถ้าแต่งแบบนู้นมันจะเหลือแค่28นะครับ อันนี้จะ30เลยนะครับ จะมาระยะนี้ก็จะเหลือ24นะครับ นี่นะครับ พอระยะห่างออกไปก็ damage ก็จะเท่ากันแล้วนะครับแต่ถ้าระยะใกล้ damage อันนี้จะแรงกว่านะครับ ยิงหัว36นะครับอันนี้อันนู้นยิงหัวระยะนี้ก็28นะครับเมื่อกี้ อันนี้คือ36เลยครับนี่พอระยะนี้จะเหลือ28เท่าเซตแรกของเราที่เราแต่งไปนะครับ นี่ใกล้ๆนี้36เลยนะครับอันนี้ การยิงรัวนะครับประมาณนี้นะครับกดแช่ไปเลย ควบคุมก็ ควบคุมง่ายกว่าแบบนู้นนะครับ ก็ควบคุมไม่ยากเท่าอันนู้นนะครับอันนี้เราใส่ลดแรงดีดแนวตั้งมาด้วยนะครับ scope ก็เล็งไม่ยากนะครับไม่ต้องใส่กล้องก็ได้ครับ เล็งผ่านรูนี้ไปแล้วก็มันจะมีจุดลงกลางครับเล็งง่ายนะครับ damage ระยะไกลเท่ากันนะครับกับกระบอกเมื่อกี้นะครับ ที่เราแต่งไป นี้ก็อยู่24เหมือนกันนะครับ การยิงรัว ประมาณนี้เลย ค่อนข้างที่จะยิงง่ายกว่าแบบนู้นนะครับ แต่ว่าแบบนู้นมันจะ รู้สึกว่ามันจะแบบ แรงดีดอันนี้มันจะน้อยกว่าแต่ว่าอันนู้นมันจะยิงง่ายกว่าหน่อยนะครับ การยิงอันนี้คือนิ่งมากครับ เป็นปืนกลหนักที่นิ่งมากครับ นิ่งเกือบทุกกระบอกนะครับสำหรับ LMG damage ก็แรงมากๆครับ หลัง ดูว่าความนิ่งนิ่งมากครับ เราแทบไม่ต้องกด สายไปไหนนะครับ กดยิงอย่างเดียวครับก็ดึงเป้าให้ตรงแค่นั้นครับ ยิงง่ายนะครับสำหรับปืน LMG นะครับ ยังเรียกชื่อไม่ถูกเลยนะว่าอะไร Chopper เลย น่าจะ Chopper นะ จะจบไปครับตานี้เดี๋ยวไปดูอีกตาหนึ่งครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกตาหนึ่งนะครับ เข้าหัวเลย ระยะไกลนี่แม่นมากครับโอ้ เฮ้ยมา2คนครับ ระเบิดไฟไปก่อนหยอบโอ้โหตาย มาหลัง อีกคนนึงอีกคน3คนรวดนะครับ ไปลูกไปจับมัน ร้อยยิงหัวซะเลย มาสไลด์มาก็โดนสิโอ้โหมาอีกคน มันมากครับปืนนี้ลูกกระสุนเยอะครับ แทบไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนบ่อยนะครับ ยิงได้ยาวๆนะครับ100 นัด มันเล็งง่ายมากครับ กล้องมันสโคปมันเล็งง่ายมาก ดูง่ายนะครับดูเป็นรูแค่แล้วก็เล็งเข้าไปได้เลยนะครับ โคตรคมแล้วก็โคตรแม่นนะครับระยะไกล สายซุ่มนี่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ ยืนอยู่หลังยิงใส่ไปเลยครับแม่นแม่นมากๆนะครับ โอ้ ลูกปืนหมดเฉย หาไป ระเบิดไฟโอ้โหหมาช่วยชีวิต เกือบตาย ดักเลยนี่ครับ พยายามขึ้นสโคปดักไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับการยิงครับก็ขึ้นสโคปไม่เร็วเท่าไหร่นะครับอาจจะแพ้ AR ได้ครับใกล้ๆหรือว่า LMG ถ้าใกล้ๆไม่ต้องพูดนะครับ เราตายแน่นอน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับปืนนี้ ก็เลือกได้ดูครับชอบเซตไหนนะครับ ผมก็ จะใช้แบบที่หลักๆก็จะใช้เซตแรกนะครับแบบถือเครื่องเลื่อยครับที่ไม่ต้องเล็งผ่านสโคปนะครับยกแล้วก็ยิงเลยนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะ เล็งง่ายแล้วก็ อารมณ์ในการยิงจะดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ลองดูครับทุกคน เผื่อใครสนใจนะครับจะแต่งก็ลองดูนะครับเอาไปพลิกแพลงเปลี่ยนได้นะครับสมมุติว่ามันดีดไปเราก็ใส่แรงดีดแนวตั้งลดแรงดีดแนวตั้งเพิ่มไปนะครับ นี่ส่วนตัวผมก็ชอบใส่เซตนี้นะครับ เวลาเล่นเวลาไปลงอะไรต่างๆนะครับ เอาไปลงแรงก็ได้นะครับปืนนี้ผมก็ใช้ลงแรงอยู่บางทีนะครับเวลา แบบสู้ไม่ค่อยได้ก็ชอบเอาออกมาใช้เหมือนกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม